สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
ลูกเขยชาดารอดนอนคุก ยื่นหลักทรัพย์ 400,000 บาทประกันตัว จากกรณีเจ้าหน้าที่บุกจับนายวีรชาติรัศมี นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นลูกเขยของนายชาดาไทยเศรษฐ์พร้อมกับพวก หลังพบพฤติกรรมเรียกรับสินบน โดยมีคลิปจังหวะการเข้าจับกุม ทั้งนี้นะครับในเบื้องต้นพบว่าทั้งขบวนการมีทั้งหมด 5 คน คือนายวีรชาติรัศมี ผู้ช่วยนายช่างโยธาเทศบาล และประชาชนอีก 2 คน ล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังเสร็จสิ้นการสอบปากคำทางกลุ่มผู้ต้องหานะครับได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ พร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ 400,000 บาท ยื่นประกันตัวในขั้นตอนสอบสวน ก่อนพนักงานสอบสวน จะมีความเห็นอนุญาตให้กลุ่มผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เพราะเห็นว่ามีหน้าที่การงานที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง และไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนี โดยจะนัดหมายให้มาเข้าพบอีกครั้งเมื่อสำนวนคดีเสร็จสิ้น เพื่อส่งตัวไปยังปปช.ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป นักเรียนถูกเกณฑ์ให้ไปนั่งสมาธิ 1 ล้านคน เพื่อส่งเสริมความเป็นเมืองพุทธ เพจ Facebook นักเรียนเลวที่ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องราวที่ได้รับแจ้งมา จากนักเรียนหลายโรงเรียนทั่วประเทศว่าถูกเกณฑ์ไปนั่งสมาธิและถ่ายรูปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลก ซึ่งตั้งเป้าชักชวนคนนั่งสมาธิให้ถึง 1 ล้านคน โดยหนึ่งในผู้ร้องเรียนนะครับได้เปิดเผยว่าทางโรงเรียนได้มีการขอความร่วมมือให้เหล่าคุณครูเพื่อช่วยเกณฑ์นักเรียนและจัดแถวเพื่อนั่งทำสมาธิหลังกิจกรรมหน้าเสาธงพร้อมอ้างว่าเป็นการสร้างสันติภาพโลกและส่งเสริมความเป็นเมืองพุทธของประเทศไทยแต่ด้านผู้ร้องเรียนนะครับส่วนหนึ่งมองว่าการนั่งสมาธิไม่ได้ทำให้ประเทศชาติหรือสันติภาพดีขึ้น ที่สำคัญก็คือการนั่งสมาธิไม่ควรเป็นไปเพื่อสนับสนุนความเป็นเมืองพุทธเพราะประเทศไทยไม่ใช่รัฐศาสนาและกิจกรรมดังกล่าวควรเป็นไปตามความสมัครใจทั้งนี้นะครับทางเพจ Facebook นักเรียนเลวยังได้พบอีกนะครับว่าโครงการดังกล่าวเป็นการร่วมมือกันระหว่างองค์กรสันติภาพโลกองค์กรพุทธโลกร่วมกับวัดพระธรรมกายและอีกหลายๆองค์กรในเครือข่ายงามไส้จับ10ตำรวจเอกลักรถของกลางชำแหละขายตำรวจสภ.เมืองสระแก้วนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายนพดลเจ้าของรถยกที่บ้านพักในจังหวัดระยองหลังมีผู้เสียหาย2รายนะครับเข้าแจ้งความว่ารถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุถูกขโมยไป โดยหลังนำตัวมาสอบสวนที่โรงพักนายนพดลนะครับได้รับสารภาพว่าเข้าไปลากรถยนต์ดังกล่าวจริงโดยมี10ตำรวจเอกวีรยุทธ์เสมียนประจำสภ.เมืองสระแก้วเป็นผู้ติดต่อให้มาซื้อรถยนต์โดยหลังจากรับรถมาแล้วนะครับจึงได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชีของ10ตำรวจเอกวีรยุทธ์2ครั้งและพาไปอายัดกันชนหน้าของรถคันที่สูญหายไว้เป็นของกลางส่วนที่เหลือได้แยกชิ้นส่วนขายเป็นเศษเหล็กขายให้กับโรงงานหลอมเหล็กไปแล้วด้านเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้แจ้งข้อหารวมกันลักทรัพย์ในสถานที่ราชการส่วนทางด้าน10ตำรวจเอกวีรยุทธ์อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวน หากพบว่าผิดจริงจะลงโทษทั้งวินัยและอาญาต่อไป สถานีรถไฟปิดช่องขายตั๋ว โขกค่าธรรมเนียมจุกๆจากเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวร้องเรียนของทางลูกเพจนะครับที่เจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรม โดยได้โพสต์ข้อความระบุไว้ประมาณว่าอยากให้แอดมินช่วยตีแผ่ให้สังคมรับรู้วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ผมขึ้นรถไฟขบวนท้องถิ่นเส้นทางโนนสูงนครราชสีมามีคิวผู้โดยสารต่อคิวซื้อตั๋วยาวมากและเมื่อรถไฟกำลังจะเข้าสถานี พนักงานขายตั๋วปิดช่องขายตั๋วแล้วให้ทุกคนที่ต่อแถวอยู่ไปซื้อตั๋วบนรถไฟ แต่พอขึ้นไปบนรถไฟแล้วก็ถูกพนักงานตรวจตั๋วเรียกเก็บค่าธรรมเนียม100 บาทเหตุการณ์นี้ใครจะรับผิดชอบเพราะเหมือนโดนผลักภาระให้ผู้โดยสารที่ไม่ได้ทำอะไรผิดต้องมาเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มหลังเรื่องนี้นะครับได้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็ต่างเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางทั้งนี้นะครับทางสถานีรถไฟได้ออกมาชี้แจงว่า ต้องกราบขออภัยผู้โดยสารทั้ง3ท่าน ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ทางสถานีรถไฟจึงขอกราบเรียนผู้โดยสารที่ได้ชำระเงินค่าธรรมเนียมให้มาติดต่อรับเงินคืนได้ที่สถานีรถไฟโนนสูงและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับใช้ท่านในโอกาสต่อไปลิงในเขมรกินไอติมให้นักท่องเที่ยวหนุ่มอังกฤษขณะนอนหลับจากเพจ Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศที่ได้โพสต์เรื่องราวของวัยรุ่นชาวอังกฤษผู้เคราะห์ร้ายนะครับรายหนึ่งโดยได้ระบุข้อความไว้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2022 แต่เพื่อนของเขาได้นำมาเล่านะครับพร้อมกับภาพยืนยันในประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยหนุ่มอังกฤษรายนี้นะครับได้ไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาแต่ระหว่างที่เขาหลับอยู่ในห้องพักนะครับก็มีลิงแสมหางยาวนะครับเข้ามาทางหน้าต่างก่อนที่มันจะขึ้นไปบนเตียงของเขาพร้อมกับรูดซิปกางเกงของเขาลงแล้วก็ทำออรัลเซ็กให้เขาด้านเพื่อนของเขานะครับที่ได้เปิดประตูเข้ามาเห็นก็ตกใจและก็ไม่กล้าไล่มันไปเพราะหากเจ้าลิงตัวนี้ตกใจนะครับมันอาจจะกัดไอติมของเพื่อนเขาขาดได้นะครับเขาจึงออกไปที่นอกห้องก่อนที่จะส่งเสียงล่อมันเพื่อให้ปล่อยมือจากไอติมของเพื่อนและทันทีที่วัยรุ่นชาวอังกฤษผู้เคราะห์ร้ายนะครับได้ตื่นขึ้น เขาก็รีบบินกลับอังกฤษทันทีศรีลังกาไฟเขียวฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวไทย สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน กระทรวงการสื่อสารของศรีลังกา ได้ออกมาแถลงถึงโครงการนำร่องฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจาก 7 ประเทศ ได้แก่ประเทศจีน อินเดีย รัสเซีย ญี่ปุ่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศไทย จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ทั้งนี้ศรีลังกาได้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 และการประท้วงครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้ว และกำลังจะฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่เป็นกลจักรสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยกำหนดเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยว 5 ล้านคนภายในปี 2569 ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีนักท่องเที่ยวจากอินเดียเดินทางเข้ามามากที่สุด อย่างน้อย 200,310 คน ตามด้วยประเทศรัสเซีย 132,300 คน ส่วนรายได้จากนักท่องเที่ยวของปีนี้อยู่ที่ 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทย 46,900 บาท วาฬเบลูกาตัวแสบ แกล้งเด็กจนร้องไห้ จากเพจ Facebook Cat Dump ที่ได้โพสต์ข้อความถึงคลิปไวรัลของเจ้าวาฬเบลูกาตัวหนึ่งนะครับ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า วาฬเบลูกา ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ทะเลที่แสนน่ารักและเป็นมิตร แต่บางครั้งก็มีวีรกรรมแสบๆแบบนี้เหมือนกัน โดยในคลิปดังกล่าวนะครับ จะเผยให้เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไปเที่ยวอควาเรียม และกำลังเกาะกระจก ยืนดูสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอย่างมีความสุข แต่แล้วเจ้าวาฬเบลูกาตัวแสบนะครับ เหมือนมันจะนึกคึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ อยากแกล้งน้องจึงล็อกเป้าหมายนะครับมาแต่ไกลเลย ก่อนที่จะแห่มาใส่น้องเขานะครับ จนทำให้น้องเขาตกใจแล้วก็ร้องไห้ออกมา ความฮาก็คือเจ้าเบลูกานะครับลอยตัวดูผลงานที่ตัวเองได้ก่อขึ้นนะครับ โดยสีหน้าที่สะใจเลยทีเดียว แต่ชาวเน็ตบางคนนะครับก็มองว่าสีหน้าของเจ้าวาฬเบลูกานี่นะครับเหมือนจะแอบรู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand